สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .5 นะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายนนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องเดิมที่เราได้เรียนกันในวันอังคารที่ผ่านมาเนาะวันนี้จะต้องใช้หนังสือเรียนนะคะ เริ่มต้นนะคะ วันนี้การบ้านของเราจะอยู่ในหนังสือเรียนนะ หนังสือเรียนนะ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะคะ เริ่มต้นหนูเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ 66 ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้ครูสอนในหนังสือเรียน เปิดหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียน หน้าที่ 66 วันนี้เราจะทำมันลงไปในสมุดนะคะ วันนี้หนูจะต้องจดทุกอย่างแล้วก็ทำการบ้านลงในสมุดนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปให้ครูส่งภายในวันอาทิตย์นะ เริ่มต้นดูหน้าที่ 66 หน้าที่ 66 เนาะ คุณครูให้หนูทำแค่หัวข้อที่ 1 นะคะสำหรับหน้านี้ หัวข้อที่ 1 หัวข้อที่ 1 กับหัวข้อที่ 2 พูดผิด หัวข้อที่ 1 ที่โจทย์บอกว่า เขียนในรูปทศนิยมนะ หน้าที่ 66 หัวข้อที่ 1 บอกว่าเขียนในรูปทศนิยมมีทั้งหมดคือ 6 ข้อ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าเศษ3ส่วน10นะคะ เวลาทำแบบนี้เลย ข้อที่ 2 หนูก็ลอกโจทย์มาเศษ17ส่วน10นะ หนูทำแบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 เศษ45ส่วน100 ถัดมาข้อที่4ปึ๊บเศษ101เศษ101ส่วน100แล้วก็ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ไปลอกมาเองนะคะ หลังจากนั้นพอหนูลอกโจทย์ปุ๊บหนูเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าให้เขียนในรูปของทศนิยมที่ครูสอนเมื่อวันอังคารใช่ไหมถ้ามี0 1ตัวทำเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่ง ตำแหน่งทศนิยมขึ้นอยู่กับว่ามีเลข0กี่ตัว แต่0ในที่นี้จะต้องเป็น0ที่มาจาก10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ คราวนี้ครูจะทำเลข3เนี่ย ให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ครูก็นับค่ะ นับ1ปุ๊บใส่จุดเพิ่ม0ปุ๊บเสร็จ ก็จะได้ 0.3 นะคะ ตรงนี้อ่านว่า 0.3 ถัดมาคุณครูขอเฉลยข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์คือ 101 ส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย 100 100 0กี่ตัวคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 2 ตัว 2 ตัวต้องเป็นทศนิยมเท่าไหร่ 2 ตำแหน่ง ฉะนั้นเราก็เปลี่ยน 101 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง โดยนับจากหลังมาหน้านะคะ นับครั้งที่ 1 นับครั้งที่ 2 แล้วก็ใส่จุด ปึ๊บ ก็จะได้คำตอบคือ 1.01 เดี๋ยวขอเขียนให้มันสวยก่อน 1.01 ปึ๊บปึ๊บ ฉะนั้นที่เหลือทำเองนะคะ หลังจากนั้นพอหนูทำข้อที่ 1 เสร็จปุ๊บ ขีดเส้นใต้ ข้อที่ 2 ต่อ ข้อที่ 2 ข้อที่2โจทย์บอกว่า เขียนในรูปเศษส่วนนะคะ ก็คือเขาให้ทศนิยมมาแล้วให้หนูเขียนในรูปเศษส่วนหนูก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมข้อที่1คือ 0.7 ข้อที่2โจทย์คือ 1.6 ข้อที่3 0.53 นะคะแล้วก็หนูก็แบ่งครึ่งหน้าข้อที่4คือ 4.78 ข้อที่5คือ 0.046 และข้อที่6คือ 3.002 นะหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นเศษส่วนค่ะหนูก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เขียนเครื่องหมายเท่ากับเขียนเครื่องหมายเท่ากับปุ๊บ ครูจะขอเฉลยในข้อที่5แล้วกัน ข้อที่5นะคะข้อที่5ตอนนี้ก่อนอื่นเวลาเขียนเรามีเลขอะไร4กับ6ใช่ไหม ถ้าเรามีเลข0ข้างหน้าตัวเลขเนี่ยตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยถ้ามี0ข้างหน้าไม่ต้องสนใจนะสนใจตัวเลขที่ไม่ใช่0ฉะนั้นคุณครูเขียน4กับ6ก่อนปุ๊บแล้วก็ใส่ส่วนค่ะเรากำลังจะแปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมคะตอนนี้เราได้ตัวเศษมาแล้วอยากรู้ว่าส่วนคืออะไรส่วนคืออะไรให้ดูว่าหลังจุดเนี้ยมีเลขกี่ตัว1 2 3หลังจุดมีเลข3ตัวก็ใส่0มีกี่ตัวคะ1 2 3หน้า0คือเลข1นะคะ0 3ตัวก็ใส่0 1 2 3หน้า0เป็นเลข1ก็จะได้เศษ46ส่วน 1,000 นะ โอเคถัดไปขอเฉลยข้อหนึ่งนะคะตรงนี้ก็คือ 1.6 1.6 เนี่ยจะสามารถเขียนคำตอบได้2แบบด้วยกันแบบที่1นะคะ มันคือเลข1กับ6เนอะมันไม่มี0ตรงไหนเลยก็เอาเลขมาทั้งหมดเลย1กับ6ส่วนด้วยตรงนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ยหลังจุดมีเลขกี่ตัว1ตัวก็ใส่0ปุ๊บแล้วก็เลข1นะก็จะได้เป็นเศษ16ส่วน10ซึ่งตรงนี้เป็นเศษเกินเราสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้โดยตัวเนี้ยเป็นเลขข้างหน้าจุดใช่ไหมคะเลขข้างหน้าจุดปุ๊บต่อไปหลังจุดมีเลข1ตัวก็คือเลข6แล้วก็ใส่10ไปนะคะก็คือ1เศษ6ส่วน10ในลักษณะนี้ให้ทำในลักษณะนี้ คุณครูขออธิบายในข้อที่6อีก1ข้อตอนนี้ข้อที่ครูเฉลยคือมีข้อ2ข้อ5แล้วก็กำลังจะเป็นข้อ6ข้อที่6เขียนมาค่ะ3002ลอกมาให้หมดหลังจุดมีเลขกี่ตัว1 2 3หลังจุดมีเลข3ตัวก็เติม0 3ตัวปุ๊บข้างหน้า0เป็นเลข1หรือจะเขียนให้เป็นจำนวนคละได้ก็คือหน้าจุดคือเลขอะไรเลข3ใช่ไหมหน้าจุดคือเลข3หลังจากนั้นหลังจุดคือ002เราจะไม่เขียน002แล้วส่วน 1,000 นะคะเพราะ00หน้าเลข2ไม่มีความหมายครูก็จะเขียนแค่เลข2ค่ะ3เศษ2ส่วน 1,000 เขียนในลักษณะแบบนี้ ที่เหลือไปทำเอง โอเคถัดมานะคะถัดมาให้หนูเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้าที่70ค่ะหน้าที่70นะ ถัดไปตรงนี้คือหน้าที่70แบบฝึกหัดพูดผิดค่ะพูดผิดไม่ใช่แบบฝึกหัดหนังสือเรียนเปิดหนังสือเรียน หน้าที่70หนังสือเรียนหน้าที่70นะคะตอนนี้ทุกคนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่70ไม่ตรงเลย อะไรของครู หนังสือเรียนหน้าที่70ปุ๊บ ในหนังสือเรียนหน้าที่70มันจะมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งข้างล่างก็คือ เขียนในรูป ทศนิยมนี่คือโจทย์หนูก็ลอกโจทย์แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะถัดมาปุ๊บข้อที่1เศษ3ส่วน2ลอกลงมาเลยนะคะยาวๆเลยนะคะข้อที่2เศษ1ส่วน4ข้อที่3เศษ175ส่วนด้วย200ปึ๊บข้อที่4เศษ91ส่วน500ข้อที่5อันนี้หนูก็กลับไปลอกโจทย์เองนะไปทำเองเนาะ ข้อที่5เศษ56ส่วน25ลอกไปเรื่อยๆมีทั้งหมดคือ9ข้อข้อที่9คือเศษ45ส่วน12นะคะทำให้หมดนะคะจุด3จุดนี้ก็คือยังมีข้อ6 7 8 9อยู่นะคะ เริ่มต้นเราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะเริ่มต้นหนูเขียนเครื่องหมายเท่ากับก่อนสำหรับทุกข้อและเหมือนข้อที่1หนูลอกโจทย์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะฝั่งนี้คือ3ส่วน2หนูก็ลอก3ส่วน2อีกทีหนึ่งเราจะเปลี่ยนให้เป็นรูปทศนิยมได้ก็ต่อเมื่อจะต้องทำตัวข้างล่างเนี่ยไอตัวส่วนเนี่ย ให้มีค่า เท่ากับเท่าไหร่ให้มีค่าเป็น10ก็ได้เป็น100ก็ได้เป็นพันก็ได้เป็นหมื่นก็ได้เป็นแสนก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นที่ครูเห็นแล้วคิดได้ง่ายสุดก็คือครูจะเปลี่ยนเลข2ให้เป็นเลข10การที่2จะเป็นเลข10ได้ก็ต้องคูณด้วย5ถ้าคูณข้างล่างแล้วต้องคูณด้วยข้างบนด้วยนะคะหลังจากนั้นพอหนูเขียนตัวคูณปุ๊บหนูก็คูณเหมือนเดิมค่ะบนคูณบนล่างคูณล่าง15เอ้ย3คูณ5ได้15 2คูณ5ได้10ฉะนั้นมันจะได้เป็นเศษ15ส่วน10ซึ่งเศษ15ส่วน10เนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ยมี0กี่ตัว0 1ตัวก็นับจากหลังมาหน้านะคะใส่จุดก็กลายเป็น 1.5 ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองนะ ฉะนั้น จะขอ เฉลยอีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งข้อที่5แล้วกันข้อที่5ปุ๊บทำยังไงเอ่ยเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะลอกโจทย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง 25ปุ๊บ25ทำยังไงนะจะได้เป็น10หนูจะใช้การหารก็ได้การคูณก็ได้ทำแล้วได้100หรือว่า 1,000 10,000 แล้วแต่เลยฉะนั้นอันนี้ครูสอนไปแล้วเนาะเมื่อวันอังคาร25คูณอะไรดี มีหลายคนตอบถูกว่าคูณ4เพราะคูณ4จะได้100ดังนั้นหนูก็นำค่ะบนคูณบน56คูณ4ได้224ส่วนด้วย25คูณ4คือ100ซึ่งตอนนี้จะทำเป็นทศนิยมเขียนค่ะตัวข้างบนเป็นเลขอะไรก็นำมาเขียนปุ๊บมี0กี่ตัว2ตัวทำเป็นกี่ตำแหน่งคะ2ตำแหน่ง2ตำแหน่งเวลานับยังไงจากหลังมาหน้าค่ะนับ1 2ใส่จุดนะคะก็คือได้เป็น 2.24 นะ และก็มีการบ้านอีกหน้าหนึ่ง นะคะหน้าสุดท้ายแล้วก็คือหน้าที่71ค่ะ หนังสือเรียนหน้า71หนังสือเรียน หน้า71หนังสือเรียนในหน้าที่71นะคะหน้าที่71เนี่ย เอาข้อข้างบนแล้วกันข้อด้านบนนะข้อที่1ตรงที่โจทย์บอกว่า เขียนในรูป ทศนิยมมี6ข้อย่อย ข้อที่1คือ1เศษ7ส่วน20นะคะโจทย์นี้นะ ข้อที่2คือ5เศษ1ส่วน4ข้อ3คือ4เศษ3ส่วน8ข้อ4คือ2เศษ64ส่วน125ข้อที่5คือ6เศษ14ส่วน500และข้อที่6คือ1เศษ21ส่วน25นะคะ6ข้อนี้ในหน้าที่71เริ่มต้นเขาบอกว่าให้เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมใช่ไหม เริ่มต้นเลยนะเริ่มต้นเลยจริงๆมันทำได้หลายวิธีนะคะเอาวิธีที่แบบ ง่ายๆง่ายๆเลยนะคะโอเค มันทำได้2วิธีแล้วกันเอาวิธี ที่ไหนดีนะ เอาวิธี แบบนี้ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาบอกมาในรูปของจำนวนคละนะถ้าหนูสังเกตทุกข้อเป็นจำนวนคละหมดเลยนะ ฉะนั้นถ้าโจทย์บอกเป็นจำนวนคละปุ๊บหนูไม่ต้องไปสนใจจำนวนนับก็คือตัวเลขข้างหน้าหนูไม่ต้องไปสนใจมันนะคะไว้อยู่นิ่งๆเฉยๆเลยอยู่นิ่งๆเฉยๆเลยนะพวกนี้ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้คุณครูขอเขียนเลข1เหมือนเดิมอยู่เฉยๆต่อไปเศษ7ส่วน20คราวนี้ครูจะพิจารณา7ส่วน20นะคะ7ส่วน20เนี่ย ถามว่าครูจะแปลงตัวนี้ให้เป็นทศนิยมได้อย่างไร ตัวนี้7ส่วน20 20มันคืออะไร20เราทำยังไงคะ หนูจะหารหรือจะคูณดีบางคนบอกว่าคูณค่ะคูณด้วย5เพราะว่าคูณด้วย5ได้เท่าไหร่ได้100ใช่ไหมคะฉะนั้นตรงนี้ครูเขียนใหม่นะคะเป็น1ข้างหน้าเหมือนเดิมเอามาวางไว้เหมือนเดิม ปึ๊บตัวข้างหลังค่ะตัวข้างหลังบนคูณบนล่างคูณล่างปึ๊บ ฉะนั้น7คูณ5ได้35ปึ๊บ20คูณ5ได้100ฉะนั้นตรงนี้หนูไม่ต้องแปลงเป็นเศษเกินอะไรให้เสียเวลานะคะหนูเขียน1ข้างหน้าเลยค่ะแล้วก็จุดทศนิยมนะคะเพราะครูสอนไปแล้วเมื่อวันอังคารแล้วเราก็มาแปลงตัวนี้ค่ะเป็นทศนิยมใช่ไหมแปลงตัวนี้เป็นทศนิยม35ส่วน100เขียนเลข35 35ส่วน100ใช่ไหม35ส่วน100คราวนี้ก็นับมาค่ะ1 2ใส่จุดตรงถูกต้องเป๊ะๆเลยนะคะ คราวนี้ก็จะได้แล้ว แบบง่ายดายมาก โอเค ต่อไป ข้อที่เท่าไหร่ดีนะ ข้อที่5ข้อที่5ข้อที่5นะคะครูเฉลยข้อให้ข้อหนึ่งเลข6เขียนเหมือนเดิมเศษ14ส่วน50เลข6ไม่ต้องไปยุ่งมันเหมือนเดิมเศษ14ส่วน500ทำยังไงเอ่ย500ครูแปลงให้เป็น 1,000 แล้วกันครูคูณ2ทั้งบนและล่าง พอครูคูณ2ทั้งบนและล่างปุ๊บตรงนี้เลข6เหมือนเดิมเขียนเหมือนเดิมเลย ใช้บนคูณบนล่างคูณล่าง14คูณ2ได้28ส่วนด้วย500คูณ2ได้ 1,000 ฉะนั้นครูจะแปลงตัวนี้ค่ะ ครูจะแปลงตัวนี้ให้เป็นอะไรเอ่ยให้เป็นทศนิยมเลข6อยู่ข้างหน้าแล้วก็ใส่จุดนะเลข6อยู่ข้างหน้าแล้วใส่จุดนะคะต่อไปถัดมา28ส่วน 1,000 28ส่วน 1,000 หนูเขียนเลข28ค่ะ ปึ๊บหลังจากนั้นส่วน 1,000 คำว่าส่วน 1,000 เนี่ยคือการมีศูนย์กี่ตัวคะ1 2 3ใช่ไหมคะหนูก็นับค่ะ1 2เอ้ย ตัวที่3ยังไม่มีทำยังไงทำการเติมให้มันค่ะ1ตัวปึ๊บ มันก็จะได้แล้วค่ะว่า 6.028 ซึ่ง028เนี่ยมันก็คือ28ส่วนด้วยมี0 3ตัวก็คือ 1,000 นะคะทำในลักษณะแบบนี้ โอเค ถัดไปดูซิคุณครูควรจะใจดีอีกไหม ครูจะใจดีอีกข้อหนึ่งแล้วข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อสุดท้ายใจดีอธิบายเพิ่ม ตรงนี้1เศษ21ส่วน25ปึ๊บ1ทำยังไงเหมือนเดิม25ครูคูณ4นะคะคูณ4เพราะว่าได้100จากนั้นมีเครื่องหมายเท่ากับปึ๊บ1เหมือนเดิมบนคูณบนล่างคูณล่าง ถ้าเป็นจำนวนคละนะ1ก็ไว้เหมือนเดิม21คูณ4ได้84ส่วนด้วย25คูณ4ได้100แปลงค่ะเลข1เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จุดนะ หลังตัวเลขที่ครูแรงเงาตัวเนี้ยเราจะใส่จุดนะคะ หลังจากนั้นมีอะไรครับ 84 ใช่ไหม 84 เรามาดูซิ 84 เนี่ยมันส่วนด้วย 100 100 คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 2 มี 0 2 ตัวก็คือ 2 ตำแหน่งนับค่ะ 1 2 ครบแล้วงั้นเราไม่ต้องใส่0แล้วนะคะ ก็ตอบ 1.84 ก็เขียนให้มันติดกันสักหน่อย 1.84 โอเคสำหรับข้อที่เหลือทำเองนะจ๊ะ การบ้านส่งภายในวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ